ชื่อเด็กหญิงพิรดาเจริญชื่อเล่นชื่อน้องข้าวเจ้า
ดังๆหน่อย
แม่ชื่อแม่ปูพ่อชื่อพ่อแดง แม่ หนูอยากบอกแม่ว่าหนูรักแม่มาก มากเลย มากที่สุดแล้ว และหนูอยากขอโทษแม่ที่ทำให้แม่ต้องเจ็บทำให้แม่ต้องโกรธทำให้แม่ต้องร้องไห้แต่แม่ก็ไม่เคยบอกหนู แม่ก็บอกว่าแม่หนู ร้องไห้เพราะหนูมากี่ครั้งแล้วแต่แม่ก็ไม่ได้เคยบอกหนูเลยว่าแม่หนูร้องไห้ร้อง เพราะเสียใจ ที่หนูเจ็บหรือ ร้องที่ทำให้แม่ผิดหวังหรือร้องไปเฉยๆแม่ไม่เคยบอก แต่แม่รักแม่แม่บอกว่า หนูดื้อมากหนูขอโทษที่หนูดื้อกับแม่นะคะหนูอยากบอกแม่ว่าหนูรักแม่มาก
สาธุให้น้องหน่อยค่ะ
หนูชื่อเด็กหญิงสรพรยามาวิลมราชกุลชื่อเล่นชื่อซีเรียค่ะคุณแม่ชื่อป้องส่วนคุณพ่อชื่อหนุ่ม คือหนูอยากจะบอกคุณแม่ว่า หนูรักคุณแม่มาก แต่หนูก็อยากจะขอโทษคุณแม่ว่า หนูขอโทษที่หนูดื้อไปแล้วก็ไม่เคยฟัง ไม่ตั้งใจเรียนแล้วเคย นินทาคุณแม่ รักคุณแม่มากเลยค่ะ
ค่ะสาธุให้น้องหน่อยนะคะ สาธุ ค่ะ
หนูชื่อเด็กหญิงบุรณีบุรณพงศ์ คุณแม่ชื่อนุช พ่อชื่อถุง ก็ หนูรักแม่ค่ะ ก็อะไรที่หนูทำผิดไปหนูก็ขอโทษ แม่เคยร้องไห้ ก็หนูขอโทษค่ะ
แล้วหนูจะสัญญาอะไรกับคุณแม่ไหมคะเพราะว่าคุณแม่หนูนั่งอยู่ตรงนู้นหนูจะสัญญาอะไรกับคุณแม่บ้าง
หนูสัญญาว่าหนูจะเป็นเด็กดีตั้งใจเรียนค่ะ
ถ้าอย่างนั้น ไหนๆว่าคุณแม่ของหนูมานั่งอยู่ตรงนี้แล้วขอให้น้องบูรณีไปกราบงามๆที่ตักคุณแม่นะคะลูก สาธุ น้องมูลณีมาหนึ่ง ใช่ว่ามาหนึ่งเดียว น้องมูลณีมีพี่สาวที่น่ารักมาอีกหนึ่งคือน้องนุสบา
ค่ะ หนูชื่อนุสบาบูรณพงศ์ ชื่อเล่นชื่อน้ำ แม่ชื่อนุชพ่อชื่อพงษ์ ค่ะ หนูก็จะบอกว่า ขอโทษ ทุกอย่างที่หนูทำใจ แต่ไม่บางทีมันก็ไม่ดีพอ แล้วบางครั้งหนูก็ไม่ได้ตั้งใจ บางครั้งหนูก็ไม่ได้คิด หนูรักพ่อกับแม่หนูรักแม่
ค่ะขอเชิญน้องนุสบาไปกราบที่ตักคุณแม่นะคะลูกเพื่อนๆสาธุนะคะลูกสาธุ
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงวิภาพรสอนมาลูกแม่ชื่อเดียพ่อชื่อน้ำค่ะ ก็อยากจะขอโทษแม่กับทุกอย่างที่ทำไปค่ะ ก็ไม่ได้ตั้งใจแล้วก็ต่อไปจะทำให้ดีขึ้นค่ะ ก็หนูรักแม่ค่ะ
แล้วอยากจะให้คำมั่นสัญญาอะไรกับคุณแม่ไหมคะ เมื่อจบจากโครงการศรีจารินีแล้ว เมื่อหนูกลับไปใช้ชีวิตทางโลก
อยู่บ้านแล้วค่ะ
อยากจะให้คำมั่นสัญญาอะไรกับคุณแม่สักนิดไหมคะ
ก็จะ
สิ่งที่หนูเคยคิดว่ามันพลาดพลั้งไปอาทิเช่นหงุดหงิดใส่คุณแม่ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หนูจะพยายามควบคุมอารมณ์ให้ได้มากขึ้น หรืออาจจะพูดจาเพราะๆอะไรอย่างเงี้ย
ก็จะ ตั้งใจเรียนแล้วก็ กลับบ้านให้ตรงเวลาไม่ใช้เงินฟุ่มเฟือยค่ะ แล้วก็ไม่ใช้เงินเกินงบ ก็ ทำตามทุกอย่างที่แม่บอกค่ะ
ค่ะ ถ้าอย่างนั้นก็สาธุให้น้องไม่แล้วน้องจะไม่เสียใจ น้องจะภูมิใจที่ได้พูดในวันนี้นะคะ
หนูชื่อธัญญาจีเกิดดี ชื่อเล่นชื่อปาล์ม แม่ชื่อสาลีพ่อชื่อเต่า ก็ หนูอยากขอโทษแม่ที่เคยพูดไม่ดีเถียง แล้วก็ เคย ทำอะไรไม่ดีกับแม่ หนูอยากขอโทษแม่หนูรักแม่
อยากบอกคุณแม่ว่าอะไรคะ
หนูรักแม่ค่ะ
ค่ะ สาธุให้น้องหน่อยนะคะลูก สาธุค่ะ ลำดับต่อไป